สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะมาสอนวิธีการสมัครโบรกเกอร์ Wisdom Financial Service นะครับ พอเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้พี่ๆมองรูปโลกด้านบนก่อนนะครับ สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ โอเค พอเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยปุ๊บเนี่ย เราก็กรอกตามข้อมูลที่เขาต้องการเลยนะครับ โดยช่อง สอง ช่องแรกนามสกุลกับชื่อนะครับ ให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ สามารถป้อนได้เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นอ่ะตรงนี้ให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษ ผมจะเขียนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ พี่ๆจะได้ไม่งงเนาะ เดี๋ยวผมจะมาใส่ข้อมูลทีหลังนะครับ เหมือนกันนะครับ กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วปั๊บ ตรงนี้ให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ปกติเบอร์มือถือของประเทศเรานะครับ ก็คือ สิบ หลักถูกไหมครับ ให้เราตัดตัวหน้าออกไปหนึ่งตัวนะครับ ก็คือศูนย์ เพราะว่าปกติหมายเลขโทรศัพท์ประเทศเราเนี่ยจะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า ก็ให้ตัดศูนย์ไปนะครับ แล้วใส่แค่เก้าตัวพอนะครับ อ่ะ ตัวอย่างนะครับ อ่ะ ผมจะลบไปตัวหนึ่งนะ มันเกินมา เก้า หลักนะครับ ถ้าใส่ เก้า หลักปุ๊บก็คือเรียบร้อย สามารถกรอกได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้กรอกอีเมลนะครับ ภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับ อ่ะ รหัสผ่านตรงนี้เนี่ย ให้เรานะครับ ใส่เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อย่างน้อยเนี่ย ไม่ อ่า ต้องแปดตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีพวกภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็กสลับกัน ผมจะลองดูนะครับ อ่ะ โอเค ดูนะครับ นี่ ของผมจะเป็นนี่นะครับ เอ เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็กดคำว่าสมัครตอนนี้เลยนะครับ พอกดสมัครตอนนี้แล้วเนี่ย มันก็จะไปในหน้าต่อไปนะครับ เดี๋ยวหน้านี้เนี่ยผมขอกรอกข้อมูลตามจริงก่อนละกันนะครับ จะได้ไปหน้าต่อไปได้นะครับ อ่ะ พอเรากดคำว่าสมัครตอนนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ให้เรานะครับไปยืนยันที่อยู่ในอีเมลนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าอีเมลไปนะครับ เพื่อไปทำการยืนยันอีเมลนะครับ ก็คืออีเมลที่ผมกรอกไปก็คือเนี่ยครับ forex trader th at gmail dot com นะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะข้ามไปหน้าอีเมลเลยนะครับ ให้เราไปตรวจสอบแอปอีเมลของเรานะครับ ก็คือหากใครใช้ Gmail ก็เข้า Gmail หากใครใช้อ่า Hotmail ก็เข้า outlook dot com นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปหน้าอีเมลเลยนะครับ เข้ามาในแอป Gmail แล้วนะครับ ก็จะเจอเมลแรกนะครับ เมื่อกี้ผมกดเข้าไปดูแล้วนะครับ ก็คือเมลมันจะเขียนว่า no reply นะครับ at mail wisdom financial นะครับอ่ะก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ นี่ครับ จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ การยืนยันที่อยู่อีเมลนะฮะ ก็กดยืนยันที่อยู่อีเมลทันทีนะครับผมก็จะเข้าผ่าน Safari นะครับ อ่ะแล้วก็รอมันโหลดนะครับอ่ะพอขึ้นลงทะเบียนเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เรานะครับเข้าไปที่หน้าการล็อกอินนะครับ ก็คือกดคำว่าเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านบัญชีนะครับอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมจะกดไปแล้วนะครับ โอเคครับ พอพี่เข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้กรอกอีเมลที่เราสมัครไปเลยนะครับอ่ะผมจะกรอกนะครับ forex trader th นะครับ ที่ผมกรอกไป อันนี้จะเป็นอีเมลจำลองของผมนะครับ ที่ไว้ใช้พวกอ่าทำคลิปสมัครให้พี่ๆได้ดูนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมขอข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นให้พี่เห็นนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะงงบัญชีกันนะอ่ะพอพี่กรอกอ่า password เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดคำว่า login เลยนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าไปติ๊กคำว่าจำหมายเลขบัญชีนะ เพราะว่าพอเราเรา login logout บ่อยๆเราจะได้จำได้นะเผื่อเราลืมนะฮะ ทีนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการสมัครอ่าโบรกเกอร์นะครับ Wisdom Financial Service นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็การยืนยันตนนะครับสำหรับโบรกเกอร์นี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ